สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับวันนี้ก็จะมาตอบข้อคำถามนะครับของ น้องในช่องนะครับถามว่ารู้สอบถามเลยค่ะพอดีหมอนัด5 โมงเย็นแต่ว่าหมอให้เก็บเสมหะตอนเช้าเราสามารถไปส่งเสมหะตอนเย็นได้ไหมคะหรือว่าเสมหะเราอาจจะมีปัญหาอะไรไหมในส่วนนี้นะครับวิธีการเก็บเสมหะเนาะที่ถูกต้องเลยก็คือเราจะสามารถเก็บเสมหะแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับการเก็บเสมหะนะวิธีการเก็บก็คือ ควรเก็บในที่โล่งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับไม่ควรเก็บในห้องน้ำเด็ดขาดนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราเก็บเสมหะในห้องน้ำเนี่ยมีโอกาสที่เชื้อจะฟุ้งกระจายอยู่ในห้องน้ำแล้วคนที่ใช้ห้องน้ำคนต่อไปมีโอกาสได้รับเชื้อนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการแพร่กระจายของเชื้อวัณโรคเป็นแบบ airborne นะครับสามารถฟุ้งกระจายอยู่ได้ในอากาศเป็นระยะเวลานานนะครับควรเก็บอยู่นอกบ้านแบบนี้นะครับเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้เลยสามารถเก็บเสมหะได้นะครับหลังจากที่ก่อนเก็บเสมหะนะครับเขาให้เน้นให้เก็บเสมหะก่อนแปรงฟันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะขากเสมหะออกมาให้สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะครับวิธีการเก็บเสมหะเนาะ 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็กั้นหายใจแล้วก็ไอออกมาแรงๆเลยนะครับเพื่อขากเสมหะที่ขึ้นออกมาจากหลอดลมครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ได้เสมหะนะครับ ไม่ได้เป็นตัวน้ำลายนะก็คือเก็บเสมหะก็คือเสมหะที่อยู่ในลำคอเนาะ จากนั้นนะครับเปิดฝาของกระปุกเก็บเสมหะของเรานะครับแล้วก็เอาไปใกล้ชิดบริเวณริมฝีปากล่างแล้วก็บ้วนเสมหะลงมานะครับ จากนั้นนะครับค่อยๆปล่อยเสมหะนะครับลงไปในกระป๋องกระปุกที่เก็บเสมหะเนาะแล้วก็รีบปิดฝาให้สนิทนะครับจากนั้นเอาไปใส่ซองซิปนะครับแล้วก็ รัดซองซิปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับอยู่ในช่องตู้เย็น4องศาได้นะครับช่องตู้เย็นธรรมดาด้านล่างเนาะ ถ้าเก็บไว้ในอุณหภูมิ 4 องศานะครับในตู้เย็นของเราเนาะจะเก็บได้ไม่เกิน 7 วันนะครับก็จะสามารถครอบคลุมระยะเวลาที่หมอครับเขาให้เก็บเสมหะเนาะบางท่านให้เก็บเสมหะ3รอบนะครับก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับรวมถึงวิธีการเก็บเสมหะที่จะต้องออกมาเก็บใน พื้นที่โล่งแจ้งแบบนี้นะครับไม่ให้เก็บในพื้นที่ห้องน้ำหรือว่าบริเวณที่อับนะครับเนื่องจากว่า อาจจะสามารถแพร่เชื้อให้กับคนอื่นๆได้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ